สวัสดีค่ะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบ แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าน้องๆนะคะ รับประทานอาหารกัน ดิฉันถามว่าอร่อยหรือเปล่าคะ เริ่มต้นเลยนะคะ หลังจากที่เราปล่อยให้น้องแมวของเรานะคะ ออกนอกห้อง น้องแมวของเรานะคะ ทุกๆตัวก็จัดแจงเลยนะคะ ออกนอกห้องเสร็จก็วิ่งวุ่นเลยค่ะ วิ่งวุ่นวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกนะคะ นี่มานั่งอยู่บนนี้นะคะ มานั่งอยู่บนที่นั่งนะคะ ดิฉันก็จะให้น้องๆนะคะ ไปรับประทานอาหาร ปรากฏว่าน้องโอเล่นะคะ ดูสิมองหน้าใหญ่เลย <laughs> ไปแย่งน้องโอเล่นะคะ นั่งข้างบนนะคะ น้องโอเล่ก็เลยหนีไปเลยนะคะ น้องโอลิฟไม่แย่งใครค่ะ น้องโอลิฟก็มานั่งข้างล่าง อันนี้จะเป็นน้องโอเล่นะคะ เมื่อกี้น้องโอเล่โดนพี่โอเลี้ยงแย่งไปนะคะ พี่โอเลี้ยงแย่งที่นั่งแย่งที่นอน นี่พี่โอเลี้ยงขึ้นไปแย่งน้อง นี่คือพี่โอเลี้ยงนะคะ เดิมอ่ะน้องโอเล่ไปนอนอยู่ พี่โอเลี้ยงก็ขึ้นมาแย่ง พอพี่โอเลี้ยงมองหน้านะคะ มองหน้า ฉันจะนั่งเธอออกไปเดี๋ยวนี้ เธอออกไปเดี๋ยวนี้ น้องโอเล่ก็เลยหนีลงไปเลยค่ะ หนีลงไปข้างล่างนะคะ นี่ให้ดูน้องโอเล่ที่น้องโอเล่นั่งอยู่นะคะ นี่น้องโอเล่ เมื่อกี้น้องโอเล่นอนอยู่อย่างนี้นะคะ นอนอยู่อย่างนี้อย่างสบายอกสบายใจ น้องโอเล่ก็ดิฉันก็ไปถ่ายน้องโอเล่ตอนแรกนั่งอยู่นิ่งๆนะคะ พอดิฉันไปถ่ายก็เริ่มแสดงตัวตนเลยค่ะ นอนแผ่หลาเลยค่ะ นอนอย่างสบายอกสบายใจนะคะ ก็น้องก็สบายค่ะ น้องเรื่อยๆสบายๆนะคะ น้องก็ชอบอยู่บนนี้เพราะว่าบนนี้อ่าอากาศถ่ายเทแล้วก็น้องนอนสบาย น้องบอกว่าสามารถนอนไขว้ขาได้นะคะ นอนไปแล้วน้องก็ทำความสะอาดเนื้อตัวไปด้วยนะคะ เนื้อตัวจะได้สะอาดสะอ้านนะคะ หลังจากที่ไปวิ่งเล่นไปเที่ยวข้างนอกห้องมานะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่น้องๆนะคะ มานั่งเล่นกันนะคะ อันนี้เป็นน้องโอลิฟนะคะ เมื่อกี้เห็นไหมคะ น้องโอลิฟตอนเปิดคลิปน้องโอลิฟก็ชอบชอบมานั่งอยู่ประมาณนี้นะคะ น้องก็ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ น้องสะอาดสะอ้านนะคะ น้องเป็นผู้หญิงค่ะ เห็นไหม พี่โอเล่นะคะ พี่โอเล่ก็ชอบนอนลักษณะนี้นะคะ เราก็ถ่ายให้ดู พี่โอเลี้ยงกำลังจะขึ้นไปแย่งน้องแล้ว พี่โอเลี้ยงมอง <laughs> ที่นั่งของใครเนี่ย พี่โอเลี้ยงบอก น้องโอเล่ลงมาเดี๋ยวนี้ครับ ลงมาเลย พี่จะขึ้นไปนั่ง มองใหญ่นะคะ กำลังจ้องมองอยู่ ว่าจะขึ้นไปนั่งได้ยังไงเนี่ย ก็กำลังมองอยู่นะคะ จะขึ้นไปยังไงดี รอก่อนละกัน แต่งเนื้อแต่งตัวไปก่อน รอให้เขาเผลอๆเดี๋ยวจะขึ้นไป นี่นี่นี่กำลังกะอยู่ว่าจะขึ้นไปยังไงดี เดี๋ยวเขาก็กระโดดขึ้นนะคะ ดูนะคะ ก็ดูไปนะคะ นี่เป็นภาพที่หลังจากที่เราปล่อยออกมาจากห้องนะคะ น้องก็จะมาฝนเล็บก่อนนะคะ น้องโอเลี้ยงก็ฝนเล็บไปนะคะ ฝนเล็บไปด้วย ต้องมองไปด้วยนะคะ ดูนะว่าน้องเขาจ้องอะไรดิฉันก็สงว่าน้องโอเลี้ยงจ้องอะไรนะคะ นี่ น้องโอเลี้ยง น้องโอลีฟนะคะ น้องโอเล่ อันนี้เป็นน้องโอลีฟค่ะ ดิฉันสงสัยว่าเขาจ้องอะไรนะคะ เดี๋ยวจะดูนะว่าเขาจ้องอะไรนะคะ น้องโอเลี้ยงก็จ้องใหญ่เลยค่ะ จ้องอะไรไม่ทราบ นี่ จ้องจิ้งจกนั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาจิ้งจกผ่านเนี่ย เขาจะมองเลย แมวทุกตัวเลยนะคะ เขาจะมองนะคะ เขาก็สงสัยนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ ดิฉันก็ดูนะคะว่าเขาสงสัยมากๆนะคะว่าคือตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยอยู่บนเพดาน เออ น้องโอเล่นะคะ ก็มองเหมือนกันนะคะว่าตัวอะไรไม่รู้ อยู่บนเพดานนะคะ น้องก็มาจ้องมองอยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ น้องโอเลี้ยงก็เฝ้าอยู่ค่ะ ไม่ยอมไปไหน เฝ้าจิ้งจกอยู่ค่ะ มองใหญ่เลย นี่มองบนเพดานใหญ่นะคะ มองจิ้งจก <laughs> เห็นไหมน้องโอลิฟก็มองเหมือนกัน มองจิ้งจกกันใหญ่เลยนะคะ จิ้งจกยังอยู่บนเพดานอยู่นะคะ น้องๆก็มองกันใหญ่นะคะ อยากจะให้น้องจิ้งจกลงมา หนูจะได้ตะปบเหรอคะ หนูจะได้ตะปบใช่ไหมลูก อืม มองจิ้งจกใหญ่นะคะเนี่ย อืม มันขึ้นไปบนเพดานทำไมเนี่ย น้องโอเลี้ยงบอกว่าผมขึ้นไปข้างบนดีกว่า ขี้เกียจสนใจจิ้งจกแล้ว จิ้งจกไม่ลงมาสักทีนึง ผมก็เลยจับไม่ได้ ผมก็เลยจะไม่สนใจดีกว่า ผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ น้องของเรานะคะ น้องโอ เลี้ยงนะคะ น้องโอเลี้ยงนะคะ
บางทีมันหิวมันจะกินแต่ว่ามันยังไม่รู้เอายังไงกัน
แล้วก็ ตามด้วยน้อง โอลีฟนะคะ
อ่ะกิน
น้องโอลีฟก็ อยู่ด้านล่างดีกว่าค่ะ
แต่เปล่า เนี่ยเราไปโดนยังดูขวนไปไปกินลงมากินล่างไป
ไม่ต้องไปแย่งกับพี่โอเลี้ยงแล้วก็ พี่โอเล่นะคะ พี่โอเลี้ยงกับพี่โอเล่เนี่ย
อ่ะเอามากินก่อนไป
ไม่สนใจน้องเลย
ไปลงไปเลยเออนะไปกินเลยเห็นไหมมันหิวจะกิน
มัวแต่แย่ง ที่นั่งกันนะคะ สองตัวนี้นะคะ
กินลงมา มากิน
น้องก็เลยบอกว่าน้องไม่ต้องสนใจก็ได้
ไปกินมา
น้องไม่ต้องขึ้นไปก็ได้
นะ เวลาถึงเวลากินก็ให้เขาต้องกินก่อน
นี่ <laughs> น้องก็เลยลงมานะคะ
มากิน อ่าเห็นไหมเขาหิวอ่ะไปกินเลยเร็ว
ตอนแรกขึ้นไปแล้ว พอพี่โอเลี้ยงขึ้นไปน้องก็เลยลงมา
เดี๋ยว มาลงมากิน ไปกิน
เราก็ดูนะคะว่าน้องโอเลี้ยงนะคะ
มันมันจะเพิ่งไปคิดจะถ่ายอย่างเดียว
เมื่อขึ้นไปข้างบนแล้วเขาทำยังไงนะคะ
ให้มันกินได้อะไรให้มันกินซะก่อน
น้องโอเลี้ยงนี่เป็นน้องผู้ชายนะคะ
ถอย
มีนิสัยแสนซนนะคะ
กินก่อน
เป็นพี่คนโตนะคะ นี่ หลังจากที่เราเอาอาหารมาให้น้องๆนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดห้อง เราก็เอาอาหารมาให้น้องๆคนละกองกันนะคะ น้องโอเล่นะคะ จะรับประทานอาหาร ในกองของน้อง แล้วก็อีกสองกองก็เป็นของ น้องโอลีฟ แล้วก็น้องโอเลี้ยงนะคะ แต่ละ ตัวก็รับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้รับประทานอาหารน้องๆก็หิวกันแล้วค่ะ ไปเที่ยวเล่นอย่างสบายอกสบายใจนะคะ สบายอกสบายใจแล้ว นะคะ ปล่อยให้เที่ยวเล่นวิ่งเล่น หลังจากนั้นก็เข้ามารับประทานอาหารกันนะคะ เห็นไหมคะ น้องโอลิฟ น้องโอเล่ แล้วก็น้องโอเลี้ยงนะคะ อันนี้เป็นน้องโอเลี้ยงนะคะ รับประทานกองของน้องนะคะ น้องก็จะรับประทานเยอะหน่อย เพราะว่าน้องเป็นผู้ชายแล้วก็กินเก่งด้วย กินของตัวเองเสร็จแล้วไม่พอนะคะ จะต้องไปกินกองอื่นๆด้วย น้องๆบอกว่าพี่โอเลี้ยงมาแย่งน้องอีกแล้ว อืม นี่ น้องโอลิฟของเราขอขึ้นไปนั่งข้างบนด้วยนะคะ น้องโอลิฟบอกว่าเมื่อกี้พี่สองตัวขึ้นไปนั่งแล้ว หนูขอนั่งหน่อยนะ ก็สลับที่นั่งกัน พี่โอเล่ กับพี่โอเลี้ยงก็ลงมาอยู่ด้านล่างนะคะ ก็ปล่อยให้น้องโอลิฟอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้เป็นน้องโอเล่นะคะ น้องโอเล่จะมีเอ่อ หูนะคะ สีดำๆนะคะ น้องก็จะหน้าขาวจมูกชมพูชมพูนะคะ น้องโอลิฟก็จะมี ตัว ดำขาวนะคะ ดำขาวแล้วก็ที่ตาจะมีหยดน้ำสีดำๆนะคะ ก็คือน้องโอลีฟนะคะสำหรับน้องโอเลี้ยงจำง่ายค่ะ น้องโอเลี้ยง จะตัวสีดำทั้งตัวเลยนะคะ น้องโอเลี้ยงของเรานะคะจมูกจะสีขาวเห็นไหมคะ น้องสามตัวนี้เป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ มีแม่คนเดียวกันค่ะ คือแม่นินนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหมลูก เออ สามตัวนี้บอกว่าอร่อยมากค่ะ หนูกินจนหมดเลย หนูหิว หนูก็เลยกินค่ะ อาหารอร่อยอร่อยพวกเรากินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ คุณแม่ขา ติดตามช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ อี พี หน้าก็ค่อยเจอกันใหม่นะคะ อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ อี พี หน้าจะเป็น เนื้อหาวิชาการหรือว่าน้องน้องแมวก็โปรดติดตามกันนะคะ อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณและก็ ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ